สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกเอี้ยงคำแพงค่ะ แม่นกเอี้ยงฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่า คนติดตามยังไม่ถึง100เลยค่ะ ถ้าคนเข้ามาใหม่ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้แม่นกเอี้ยงจะพามาดูว่านเสน่ห์จันทร์ข้างหลังบ้านของแม่นกเอี้ยงคำแพง จากวันที่ทำคลิปครั้งแรกอะต้นเขายังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆ แน่น โตขึ้นเยอะเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> จะมาให้ดูความใหญ่ของใบ <laughs> นะคะ ใบ อันนี้คือเสน่ห์จันแดงค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก จันแดง จันแดง โบราณ กำลังแตกหน่อ เอ้ยกำลังแตกหน่อกำลังแตกหลอด แทงหลอดมาใหม่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เสน่ห์จันแดงโกเมน นะคะ เนี่ยค่ะ แดงโกเมน ก็กำลังแตกหลอดออกมาใหม่เหมือนกัน แตกใบใหม่ เนี่ยค่ะ จันโกเมน โอ้ ไม่เห็นเลย กำลัง ต้นนี้ เขา มีลูก มีลูกค่ะเพื่อนๆ มีลูกน้อย ต้นนี้ก็มีลูกน้อย นะคะ มีลูกออกมาแล้ว เสน่ห์จัน แดงโกเมน นะคะ มาดู ใบนี้ค่ะ นี่คือเสน่ห์จันหอม จันหอมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จันหอม ใบเขาจะมีริ้ว ไกลๆนะคะ อันนี้คือ จันเขียว จันเขียวนะคะเพื่อนๆ จันหอมกับจันเขียวใบจะต่างกัน ใบ จันเขียว เดี๋ยวนะ จันเขียวจะใบใหญ่กว่า อวบอ้วนนะคะ แต่จันหอม ใบจะเรียวยาวนะคะ จันเขียวกับจันหอมค่ะ เนี่ยค่ะ จันเขียว ใบเขาจะมีริ้วกลาย เห็นไหมคะ เห็นลายไหมคะ นี่ค่ะ ว่านเสน่ห์จันทน์ของแม่นกเอี้ยงคำแพง อันนี้ก็คือพระเอกของเรา เพื่อน สวยไหมคะ แต่แปลกใจว่า ใบใหม่ของเขาทำไมเล็กกว่า เล็กกว่า นะคะ นะคะ เดินจะไม่ได้แล้ว แน่นค่ะ ตอนนั้นถ่ายไว้ยังเล็กๆอยู่ แล้วจะให้มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นเนี้ย อันนี้คือใบใหม่ของเขา นะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหม่ใหญ่กว่าเก่า อันนี้คือใบเก่า เนี่ย เสน่ห์จันทน์อะไรก็ไม่รู้ต้นนี้ นะคะ แน่นเลยค่ะ ดูสิคะ ดู นี่เสน่ห์จันทร์ขาว แตกใบมาใหม่แล้ว เนี่ยค่ะ แต่ใบใหม่คล้ายๆกับจะไม่กลายนะคะ อันนี้ ก็จันหอม จันหอมค่ะ ใบกลาย อยากจะถามเพื่อนๆนะคะ ต้นนี้ค่ะ คืออะไรคะ ทำไมมันเงาเงาวาวาววับวับ เนี่ย จะเงาจะวับจะวาวกว่าเขาอ่ะ ใช่จันเงินไหมคะ เนี่ยค่ะ ได้มาแบบหัว แล้วเอามาผ่า เป็นสิบ เป็นสิบต้นเลยแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยยังมีอยู่ข้างในเป็นสิบเลยอะ แบบนี้นะคะ ใช่ไหมคะ อยากถามเพื่อนว่า ใช่เสน่ห์จันเงินไหม ดูใบ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น ใบกลาย ว่านเสน่ห์จันทน์ของแม่นกเอี้ยงคำแพง ส่วนมากก็จะกลาย เนี่ย ใบเขา อันนี้คือใบใหม่นะคะ ใบใหม่ เห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ ใบใหม่ แล้วมาต้นนี้ ต้นนี้ค่ะ เหลืองอำลาม เขาจะมีความเหลืองอลามไปทั้ง ต้นเลย ดูความเขียวของต้นนี้ ต้นนี้เขียวนะคะ ต้นนี้ ไม่เขียว นะคะ ต้นนี้เขียว ต้นนี้เหลืองทอง เหลืองทองเลยค่ะเพื่อนๆ ใบนี้ก็เหลือง ไม่เขียวเนี่ย มาต้นนี้ ต้นนี้ก็เหลือง ดูต้นนี้เขียว เขียวไหม บังแดดไว้ก่อน นี่ค่ะ สีจะเขียวจะงี้ แต่อันนั้นทองค่ะ ไม่ค่อยเขียว มาดูต้นนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวบังแดดก่อนนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสน่ห์จันทน์แม่นกเอี้ยงคำแพง ใบจะเป็นแบบเนี้ย เขาขาดสารอาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ย ยิ่งต้นนี้ เพื่อนๆดูสิ เผือก เสน่ห์จันทน์เผือก เนี่ย ถ้าเขียวมันจะเขียวอย่างนี้ อันนี้ไม่เขียว แล้วเขาจะโตยากมากเลยอะไม่ค่อยจะโต ถ้าเป็นเสน่ห์จันทน์กลายจะไม่ค่อยโต ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาโตเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็ได้มาเป็นหัวเหมือนกันแบบเนี้ย ใบเงาเงาวาวๆเนี่ยค่ะ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แดดก็ส่อง เนี่ยค่ะ ยังมีข้างบนอีก จะล้ม นี่ค่ะ เดี๋ยวนะให้ดูใบ ใบนิดนึง เริ่มกลายแล้ว ไม่ค่อยโต แต่เล็กอยู่อย่างเงี้ย ต้นนี้ก็กลาย เนี่ยค่ะเพื่อน ไม่เขียว เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันทร์ของแม่นกเอี้ยงคำแพง เดินเข้าแทบจะไม่ได้แล้วค่ะ เต็มค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อน แล้วจะมาถ่ายให้ดู นะคะ สวัสดีค่ะ